และแล้วก็ เป็นผลสำเร็จนะโยมนะ ไม่มียุงกัดคนโยมไม่มียุงนะเพราะด้วยพัดลมที่เป่าคนโยม ไม่มียุง แม้แต่ตัวเดียวนะ ปกติมาเนี่ยจะเห็นบินว่อนคนโยม แต่อันนี้เนี่ยไม่มียุงนะ โอ้ยอ้วนกูนอนเลย นะวันนี้ มาดูท่านประธานจ๋อของเราว่านอนนะ ที่ไหนคุณโยมนะ พัดลมเปิดนะโยมนะ อ๋อ คุณโยมได้ผลคุณโยม ได้ผลได้ผล นะเราเปิดพัดลมตรงนี้ นะตอนนี้ตี 5นะ ลูกเรานอนตรงนี้โยมยุงกัดไหมมาเช็คกันนะ วันนี้พัดลมได้ผลคุณโยม ไม่มียุงคุณโยม นะเจริญพรนะก็จะไม่เสียงดังเพราะว่า เดี๋ยวลูกจะตื่นคุณโยม อาตมาภาพใช้พัดลมตั้งเอานะ ปรากฏว่าได้ผลคุณโยม วันนี้ลูกนอนครับ โอ้ย โอ้ยอ้วนกู ได้ยินเสียงคนเดียวเกาแก๊ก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 เลย นะนอนต่อเอ้ยอ้วน และแล้วก็ เป็นผลสำเร็จนะโยมนะ ไม่มียุงกัดคนโยมไม่มียุงนะเพราะด้วยพัดลมที่เป่าคนโยม ไม่มียุง แม้แต่ตัวเดียวนะ ปกติมาเนี่ยจะเห็นบินว่อนคนโยม แต่อันนี้เนี่ยไม่มียุงนะ โอ้ยอ้วนกูนอนเลย เดี๋ยวสายๆแล้วพ่อมาเล่นด้วยนะครับ นะก็ถือว่าผ่านคนโยมผ่าน นะพัดลมตัวเดียวหาตาริของโยมพิตุกซื้อถวายตั้งแต่นานแล้ว นะ เยสีก็ให้เณรไปใช้ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าไว้ให้ลูกซื้อมาให้ลูกไม่ได้ซื้อมาไว้ให้เณรนะก็โอเค ประสบความสำเร็จนะคุณโยมเนาะนะดีใจนะ ก็เดี๋ยวสายๆมาเล่นกับลูกนะโยมนะเจริญพรวันนี้ลูกนอนหลับสบายเลย ไหน ว่านยุงไม่กัดทำไมคันวะยุงไม่กัดทำไมคันได้ลูก นอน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 ไป นอนไปนะเดี๋ยวพ่อมาเล่นตอนเช้านะ เดี๋ยวพ่อมาเล่นด้วยตอนเช้า <laughs> อย่ามีคันตูดด้วยนะ หรือว่ามียุงเหรอไม่มีนะโยมนะ ไม่มี ลูกเรานอนหลับสบายคราวนี้ ก็สบายใจคุณโยมแต่กลัวอย่างเดียวนะกลัวไข่ตกร่อง <laughs> ไข่มันตกร่องแล้วออกไม่ได้นะเหมือนในข่าวลำบากนะลูกนะยิ่งไข่หนูใหญ่ด้วยลูก โอ้ยดูหน้าลูก โอ้ยหลับไปโยม นอนหลับนะ สาธุน่ารักมากมากไอ้อ้วนกู <laughs> ดีใจแม่ๆนะ ยุงไม่กัดลูกแล้วนะ นอนหลับสบาย นี่ น่ารักไหม ลูกใครวา ไม่มียุงกัดแล้วนะ สาธุ